จากนั้นไปดูการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งผลงานของธนกิจมัคคินทร์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ ล่าสุดป้องกันแชมป์พร้อมกับทำลายสถิติ ยกน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายได้สำเร็จไปติดตามได้จากรายงานกันเลยค่ะ
การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด หรือการจนิกาเกมส์ มาดูผลการแข่งขันไฮไลท์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ อยู่ที่ยกน้ำหนักชิงวันแรกกัน หก เหรียญทอง รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายเป็นการขับเคี่ยวแย่งเหรียญของสองทีมชาตินะคะ ปรากฏว่าธนกฤตมัคคินทร์จากจังหวัดตรังยังรักษาฟอร์มเก่งสมราคาแชมป์เก่า และเจ้าของสองเหรียญทองแดงอาเซียนพาราเกมส์ที่กัมพูชาปีนี้ ยกผ่านทั้งสามครั้งพร้อมกันนี้ยังได้เรียกน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม เพื่อหวังทำลายสถิติรุ่นพี่ ชูชาติสุขเจริญที่เคยสร้างไว้ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม และในที่สุดยกผ่านทำได้สำเร็จค่ะ ส่งผลให้จอมพลังหนุ่มทีมชาติเหมาครบ สอง เหรียญทอง จากการทำสถิติดีสุด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม และน้ำหนักมากที่สุดรวม สามร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ขณะที่ในรุ่นน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัมชาย แชมป์เก่าบุญยังบุตรพรหมจากสุโขทัย เหมาครบ สอง เหรียญทองเลยค่ะ จากผลงานยกผ่านครบ สาม ครั้ง ทำสถิติรวมได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม และยังทำสถิติดีที่สุด หนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัม ส่วนรองแชมป์เก่าอย่างนพคุณเงาปัชชาจองพลังทีมชาติจากบุรีรัมย์ได้ สอง เหรียญเงินอีกสมัยนะคะ สถิติน้ำหนักดีที่สุด เก้าสิบสาม กิโลกรัม และน้ำหนักรวม สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม มาดูบรรยากาศควันหลงพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการกันบ้างค่ะ ได้รับเกียรติจากนางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์ รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ร้อยโททศพลชัยโกมิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดทั้งผู้บริหารของการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี นักกีฬาเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานคับคั่งเลยทีเดียว ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สวยงามนะคะ ทางเจ้าภาพจัดเตรียมการแสดงไว้รอต้อนรับ สาม ชุดด้วยกัน ประกอบด้วยมนตรากาญจนบุรี ชุดรวมใจต้อนรับด้วยไมตรีจิต และเส้นทางแห่งคำว่าไร้พรมแดน จากนั้นเป็นขบวนพาเหรดนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเดินเข้าสู่สนามค่ะ และปิดท้ายไฮไลท์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้อัญเชิญไฟพระฤกษ์เข้าสู่สนาม จุดส่งต่อให้กับนักวิ่งนะคะ ก่อนจะมีการจุดไฟในกระถางคบเพลิงให้สว่างไสว เป็นสัญญาณว่ากีฬาผู้พิการกาญจนิกาเกมส์ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับการแข่งขันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายนนี้ค่ะ ชิงชัยทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬาและ สอง กีฬาสาธิต มีนักกีฬาเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเกือบ สี่พัน คน และถือว่าเป็นเวทีสำคัญนะคะ ให้กับผู้พิการได้แสดงศักยภาพพัฒนาก้าวสู่ระดับนานาชาติต่อไปในอนาคตค่ะ สกลการบุตรถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรี